วันนี้มาทานอาหารอินเดียกันนะคะ ก็เป็นวันเกิดแอนนานะ เดี๋ยวจะให้ดูรูปร่างหน้าตา มีคนแอบ
可以吃啦，
นี่เป็นโรตีนะคะ แล้วนี่ก็เป็นไก่
这是蒜头吧？
หน้าตาน่ากินเชียว
那不用吧？
อาหารอินเดียน่ากินมาก อันนี้เป็นแป้งโรตีนะคะเรากินให้ดู อร่อยมาก สุดยอดแป้งนุ่มมาก แล้วก็มีน้ำอัลมอนด์มาโรยให้ด้วยนะคะ แบบ กินไก่ให้ดูนะคะ อร่อยมาก เฮ้ยแบบรสอ่ะ What is this? What?
Chicken.
Chicken. I cannot. โอเค อันนี้เป็น chicken นะคะ เดี๋ยวจะกินให้ดูนะ รสชาติมันเหมือนไอเนี้ยค่ะ เหมือนแกงเขียวหวานอะ อร่อยมาก กินแป้งให้ดูอีกรอบนึง อร่อยมาก
白的有没有？
อันนี้เป็น something like that เนื้อปูนะคะ กะหรี่ปู พยายามจะจกเนื้อปู เหมือนแกงบ้านเราอะค่ะ เห็นเนื้อปูไหม อร่อยมาก
我想加一个。
ก็ขอตัวไปทานอาหารก่อนนะคะ จะบอกว่าอร่อยมากๆนะคะ อาหารอินเดียนะคะ เป็นครั้งแรกเลยนะคะ ที่ทานอาหารอินเดียที่เกาหลีนะคะ ก็ไม่คิดว่ามันจะอร่อยได้ขนาดนี้นะคะ ยังไงก็เดี๋ยวจะทานเผื่อเพื่อนๆทุกคนนะคะสำหรับใครที่ถามว่าทานที่ไหนนะคะ ก็อยู่แถวฮงแดฮงอิก University นะคะ ถ้าเกิดมีโอกาสก็แวะไปทานกันนะคะ ถ้าเกิดใครได้มาเที่ยวเกาหลีนะคะสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายยั่วน้ำลายเพื่อนๆทุกคนนะคะ ขอบคุณทุกการกดไลค์นะคะฉันไปแล้วค่ะ